เขาทั้งสองคนคือมาทำเพลงด้วยกัน
เจอหน้ากันไปกี่นาที
อ้าว
ไม่เคยเจอเลยค่ะ
อ้าว
ใช่ใช่ปะคะ
นั่งนี่อะเจอ
เนี่ยเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
หมายถึงว่าแอลลี่หมาย
ตอนเนี้ยเหรอ
ก่อนหน้า
ถึงก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอ
ก่อนหน้านี้ใช่ก่อนหน้านี้ไม่เคย
อ๋อตอนนี้ไม่เคยเจอ
พี่ทอยอ่ะเขาได้บอกพี่แล้วว่าเขามีแบบ perception
perception
อ่า
ยังไงกับหนู หนู
What
หนูมีคิดยังไงว่าเขาเป็นคนยังไงครั้งแรกที่ยังไม่รู้จัก
จริงเหรอคะ
เออ
หนูชอบเพลงพี่ทอยมากๆแบบฟังมานาน
เออ
โอ้
มากๆแล้วค่ะ
เพลงอะไรครับ
หลายหลาย
เฮ้ยแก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 น้องปะเนี่ย
อ๋ออะไรอะไร
หลายเพลง
หลายหลาย
สักเพลงสิสักเพลง
อืม
เพียงแค่
โอ้ย
เอ้ย
ฟังจริงๆเออ
อ่า
อืม
ลอง
ฟังเห็นป่ะ
ฟัง
ได้
ใช่ค่ะพี่ดูเป็นคนเท่ๆอะไรเงี้ย
จริง
จริงเหรอ
ดูดูเป็นคนเท่ๆแบบ
เท่คนเท่
swag swag
อ๋ออ๋อ swag swag โอเค
แล้วคุณเป็นอย่างนั้นจริงไหม
น่าจะตรงข้ามเลยเว้ย
เออตรงข้ามเลย
คุณไม่ swag เลยเหรอ
ไม่รู้ดิแบบ
โอ้ย
มีคนเล่าให้ฟังไหมว่าเฮ้ยทำงานกับพี่ฮอยพี่ฮอยจะดุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ดุนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีคนขู่ค่ะแต่ว่าหนูอะแบบเกรงใจพอหนูเป็นแฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบกลัวกลัวร้องไม่ดีหนูก็เครียด
แล้วเรารู้สึกยังไง
ดีมากสุดยอดเลย
ดี
พี่ได้ฟังแล้วเหรอคะ
ยัง อ้าว
อะไร